สารานุกรมวัฒนธรรมไทยค่ะ มาถึงตัวออ่างแล้วนะคะ อภิเษกค่ะ แปลว่าการรดน้ำ การแต่งตั้งด้วยพิธีรดน้ำเรียกตามราชาศัพท์ว่าพระราชพิธีสรงน้ำมูรธาภิเษกคือการรดน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ผู้ที่ได้รับการอภิเษกนั้นๆ ตามประเพณีไทยเรียกการอภิเษกต่างกันไปดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งค่ะ ราชาภิเษกหรือบรมราชาภิเษกเป็นการสรงน้ำมูรธาภิเษกในการเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์สืบสันตติวงศ์ตามเหตุการณ์ปกติ สองค่ะ ปราบดาภิเษกเป็นการสรงน้ำมูรธาภิเษกในการเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ตามเหตุการณ์ที่ผิดปกติ เช่น ต้องทำศึกสงคราม แย่งชิง หรือไม่ได้รับมอบราชสมบัติตามแบบราชประเพณีสามค่ะ อินทราภิเษกเป็นการสรงมูรธาภิเษกในการเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ด้วยการที่ทางบ้านเมืองเสี่ยงราชรถมาเฉพาะเจาะจงอย่างที่เรียกกันว่าราชรถมะเกยตามที่ปรากฏในนิยายโบราณสี่ค่ะ โภคาภิเษกเป็นการสรงน้ำมูรธาภิเษกในการเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ด้วยการที่เป็นผู้ประกอบด้วยโภคสมบัติอันสมบูรณ์ยิ่งแล้วทางบ้านเมืองเห็นเหมาะสมเจาะจงอัญเชิญขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ห้าค่ะ อุปราชาภิเษกเป็นการสรงน้ำมูรธาภิเษกในการที่เจ้านายองค์ใดองค์หนึ่งได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นมหาอุปราช หกค่ะ อุปภิเษกเป็นการสรงน้ำมูรธาภิเษกในโอกาสที่มีการเสกสมรสพระมเหสีเจ็ดค่ะ มังคลาภิเษกเป็นการสรงน้ำมูรธาภิเษกในมงคลสมัยที่ได้ครองราชสมบัติมายาวนานที่สุดเท่ากับพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดพระองค์หนึ่งซึ่งสวรรคตไปแล้วในราชวงศ์เดียวกัน แปดค่ะ ทวีธาภิเษกเป็นการสรงน้ำมูรธาภิเษกในมงคลสมัยที่ได้เสด็จอยู่ในราชสมบัติมานานเป็นสองเท่าของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในพระราชวงศ์เดียวกัน เก้าค่ะ รัชมังคลาภิเษกเป็นการสรงน้ำมูรธาภิเษกในมงคลสมัยที่ได้มีเวลาอยู่ในราชสมบัติยาวนานกว่าพระเจ้าแผ่นดินทุกๆพระองค์ในพระราชวงศ์เดียวกัน สิบค่ะ รัชดาภิเษกหรือรัชดาภิเษกเป็นการสรงน้ำมูรธาภิเษกในมงคลสมัยที่ได้ครองราชสมบัติมาแล้วครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์สิบเอ็ด ค่ะ สุวรรณาภิเษกเป็นการสรงน้ำมุรธาภิเษกในมงคลสมัยที่ได้ครองราชสมบัติมาแล้วครบ ห้าสิบ ปีบริบูรณ์ อันนี้อาจจะเป็นภาษาที่เก่าไปนะคะ เพราะว่าในช่วงที่รัชกาลที่เก้านะคะ ครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีเนี่ย คือจะใช้คำว่ากาญจนานะคะ ซึ่งสุวรรณาก็แปลว่าทองนะคะ กาญจนาเนี่ยก็ทองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเลือกที่จะใช้กาญจนานะคะ ใน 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 ในช่วงนั้นนะคะ เลือกที่จะใช้กาญจนานะคะ เราไม่ได้ใช้คำว่าสุวรรณานะคะ สิบสอง ค่ะ วชิราภิเษกเป็นการสรงน้ำมุรธาภิเษกในมงคลสมัยที่ได้ครองราชสมบัติมาแล้วครบ เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ในราชวงศ์จักรีนะคะ ก็ยังไม่มีใคร เอ่อ ครองสิริราชสมบัติได้ครบ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ ไปที่อักษรอริยกะค่ะ เป็นอักษรแบบใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประดิษฐ์ขึ้น แต่ครั้งทรงผนวดเพื่อใช้เขียนภาษาบาลีแทนอักษรขอมที่ใช้กันมาแต่โบราณ ตามพระราชดำริประสงค์จะให้พระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นศิษย์ของพระองค์ได้ใช้ในคณะธรรมยุตจนถึงได้หล่อเป็นตัวพิมพ์แล้วก็ได้พิมพ์ปาติโมกข์เป็นเล่มหนังสือด้วยอักษรอริยกะเท่าที่พบเนี่ยจะเป็นหนังสือที่พิมพ์จากโรงพิมพ์หน้าวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามนะคะ เมื่อปีมะเสงเอกศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง ตอนต้นรัชกาลที่ห้า และที่วัดบวรนิเวศวิหาร อับเฉาค่ะ คำว่าอับเฉาเนี่ยหมายถึงของถ่วงเรือการเรือโครงมีหินและก็ทราย คำนี้ค่ะเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะ อ่านว่า เอียบซึงแปลว่าทับถ่วงท้องเรือในหนังสือเวสสันดรชาดกนะคะกันกุมารก็ได้พรรณนาถึงสำเภาของพ่อค้าว่าก่อนจะออกเดินทางก็ต้องเตรียมเรือให้เรียบร้อยครั้นได้ฤดูเดือนมรสุมแล้วก็แซ่ซ้องบรรทุกสิ่งของลงต่างๆไว้ระหว่างทางวัดน้ำทำเป็นโทรงโลงอับเฉากันโคลงประจุเรียบ มีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อไทยบรรทุกข้าวหรือว่าสินค้าไปขายเมืองจีนและขากลับเนี่ยเรือเบาเพราะไม่ได้ทุกสินค้าหนักกลับมาเมื่อเรือเบาเวลาถูกคลื่นลมเนี่ยเรือก็โคลงแล้วก็เพื่อไม่ให้เรือโคลงเขาก็ซื้อพวกตุ๊กตาหินต่างๆเป็นต้นว่าตัวงิ้วบ้างพวกตัวสิงโตบ้างกระถางต้นไม้บ้างบรรทุกถ่วงท้องเรือมาจึงเรียกพวกตุ๊กตาจีนเหล่านี้ว่าเป็นพวกอับเฉาไปด้วยตุ๊กตาจีนเหล่านี้ค่ะได้มีผู้ซื้อเอาไปถวายวัดทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งไว้ตามประตูทางเข้าวัดบ้างพวกกระถางก็เอาไว้ปลูกต้นไม้ปลูกบัว โดยเฉพาะสิงโตหินเนี่ยนิยมตั้งไว้ปากทางเข้าวัดเพราะตามคติของจีนว่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ตุ๊กตาหินที่แพร่หลายตามวัดในกรุงเทพนั้นเข้าใจว่าจะมานิยมกันมากในสมัยรัชกาลที่สามที่โปรดศิลปะตามแบบจีนวัดวาอารามต่างๆที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สามจึงปรากฏว่ามีตุ๊กตาจีนเป็นเครื่องประดับเป็นส่วนมากเช่นที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตุ๊กตาหินค่ะนอกจากจะทำเป็นแบบตัวงิ้วหรือว่าทำตามแบบจีนแล้วนะคะยังปรากฏว่าไทยเราเนี่ยได้ทำเป็นแบบไทยๆก็มีอย่างเช่นตุ๊กตาหินที่วัดเทพธิดารามกรุงเทพมหานครทำเป็นรูปสุภาพสตรีไทยนั่งพับเพียบเท้าแขนหรือตุ๊กตาหินทรายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่ทำเป็นรูปตัวพระตัวนางในวรรณคดีไทยก็มีเรื่องไกรทองและก็เจ้าเงาะนางรจนาตุ๊กตาหินเหล่านี้ค่ะว่าเป็นของทำในเมืองไทยนี้เองอัสดาวุธค่ะพระแสงอัสดาวุธเป็นอาวุธแปดอย่างอัดเนี่ยก็แปลว่าแปดนะคะอัสดาเนี่ยจะแปลว่าแปดซึ่งรวมอยู่ในเครื่องพระบรมราชูปโภคตั้งในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระแสงอัสดาวุธนั้นค่ะประกอบด้วยหนึ่งค่ะพระแสงหอกเพชรรัตน์สองพระแสงดาบเฉลยสามพระแสงตรีสี่พระแสงจักรห้าพระแสงดาบและเขนหรือดาบกับโล่หกพระแสงธนูเจ็ดพระแสงของเงาแสนพลพ่ายแปดพระแสงปืนคาบชุดข้ามแม่น้ำสโตงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงสันนิษฐานถึงเรื่องพระแสงอัสดาวุธไว้ในสารสมเด็จฉบับวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตอนหนึ่งว่าเมื่อรัชกาลที่ห้าหม่อมฉันได้เห็นจดหมายเหตุเก่าซึ่งกรมพระสมมติสมภพในห้องอารักษ์ปรากฏว่าครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสร้างเครื่องราชูปโภคเมื่อจะทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งรายชื่อพระแสงอัสดาวุธไปหารือสมเด็จพระสังฆราชว่าจะถูกหรือยังเป็นข้อสอให้เห็นว่าเมื่อกรรมการข้าราชการเก่าปรึกษาการเขียนรายการเรื่องราชาภิเษกครั้นกรมขุนพรพินิจถวายนั้นจะไม่มีหลักแน่นอนนักว่าพระแสงอะไรบ้างที่นับในอัสดาวุธเพราะพระแสงที่เข้าพระแท่นมณฑล มากด้วยกันจะเลือกกำหนดแต่แปดอย่างความสำเนียกอาจจะต่างกันจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระสังฆราชสอบสวนอีกชั้นหนึ่งหม่อมฉันสันนิษฐานว่าต้นตำรับอัสดาวุธคงมาแต่อินเดียเดิมทีเดียวก็จะเห็นกำหนดเครื่องประหารอันเป็นคู่มือแปดอย่างที่ใช้ในการรบพุ่งในสมัยเมื่อตั้งตำรานั้นครั้นจำเนียนการนานมามีเครื่องใช้รบที่วิเศษกว่าของเดิมเกิดขึ้นเช่นปืนไฟก็เอาของใหม่ที่ดีเปลี่ยนอย่างเดิมเอาแต่จำนวนแปดอย่างไว้เป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้นพระแสงอัสดาวุธจึงมีเครื่องรบตั้งแต่อย่างเก่าเช่นจักรมาจนปืนไฟแล้วเลือกเอาของวิเศษอันมีค่าต้องตำราเข้าใช้ในพระแสงอัสดาวุธอีกชั้นหนึ่งยกตัวอย่างดังเช่นปืนตามตำราก็จะกำหนดแต่ว่าปืนไฟครั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีพระแสงปืนซึ่งยิงข้ามแม่น้ำสโตงได้เป็นของวิเศษจึงเอาพระแสงปืนกระบอกนั้นเข้าใช้ในพระแสงอัสดาวุธพระแสงของเงาก็ทำนองเดียวกันว่าโดยในนี้พระแสงดาบเฉลยตามตำราก็จะมีแต่ว่าดาบครั้นได้ดาบตีมาจากเฉลยเล่มหนึ่งเห็นเป็นของวิเศษจึงเอาเข้าเป็นพระแสงอัสดาวุธเรียกว่าดาบเฉลยเป็นแต่เครื่องหมายเหมือนอย่างเรียกพระแสงดาบเล่มอื่นว่าดาบค่ายใจเพชรและพระแสงเวียดบางทีดาบทหารที่เรียกว่าดาบเฉลยนั้นจะเป็นเพราะทำรูปตามอย่างพระแสงดาบเฉลยก็เป็นได้ดอกกระมังอย่างไรก็ตามค่ะยังเป็นปัญหาอยู่ว่าพระแสงอัสดาวุธนั้นได้กำหนดขึ้นเมื่อใดและมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมอย่างไรบ้างซึ่งยังหาหลักฐานไม่พบค่ะอำแดงค่ะเป็นชื่อที่ใช้เรียกผู้หญิงที่ไม่มีบรรดาศักดิ์จะอยู่กับสามีหรือเป็นม่ายก็ตามให้เรียกว่าอำแดงถ้ายังไม่มีสามีเรียกอำแดงไม่ได้ในประกาศรัชกาลที่สี่เมื่อวันอาทิตย์เดือนเก้าขึ้นห้าค่ำปีขานฉอศกจุลศักราชหนึ่งพันสองร้อยสิบหกถ้าเป็นปีขานเนี่ยจะเรียกฉอศกนะคะก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์เดือนเก้าขึ้นหกค่ำตรงกับวันที่สามสิบกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดกำหนดแบบแผนไว้ดังต่อไปนี้ค่ะถ้ายังไม่มีผัวเรียกว่าอำแดงไม่ได้ให้ออกชื่อเปล่าๆเถิดและภรรยาขุนนางซึ่งเป็นเจ้าพระยาและภรยาพระหลวงซึ่งมีตำแหน่งรับนามบัตรถ้าเป็นภรรยาถือน้ำให้เรียกท่านเอาคำว่าท่านนำชื่อและว่าภรรยาผู้นั้นผู้นั้นถ้าภรรยาน้อย ให้ออกชื่อเปล่าๆและอ้างว่าภรรยาผู้นั้นอย่าให้เรียกว่าอำแดงแต่ภรรยาของคนที่เป็นหลวงขุนหมื่นที่ไม่ได้รับชื่อจากในหลวงเป็นเจ้าขุนมูลนายดังนั้นให้เรียกอำแดงแต่คนหลวงโขลนสะดึงช่างเย็บช่างย้อมเรียกว่าอำแดงไม่ได้ให้ออกชื่อเปล่าๆแล้วสังกัดเถิดและนางห้ามเจ้าต่างกรมเจ้ายังไม่ได้ตั้งกรมให้เรียกหม่อมข้างในในกรมนั้นๆแต่ในพระบรมมหาราชวังและพระบวรราชวังให้เรียกเจ้าจอมอย่าเรียกจอมเปล่าๆไปที่อุณาโลมกันค่ะคำนี้แปลตามตัวว่าขนหว่างคิ้วขนนี้คงมีลักษณะวนเป็นก้นหอยจึงได้เขียนขดเป็นวงตอนปลายเป็นเปลวแหลมขึ้นไปตามพุทธประวัติกล่าวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีขนอุณาโลมดังปรากฏที่พระนลาฏของพระพุทธรูปขนาดใหญ่โดยมากฉะนั้นค่ะคติทางพระพุทธศาสนาจึงนับถืออุณาโลมโดยเชื่อกันว่าเมื่อนำมาใช้ประกอบยันหรือตัวอักษรใดๆแล้วนะคะจะทำให้ยันและก็อักขระนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นตัวอย่างที่คนนิยมสักเป็นรูปอุณาโลมนะคะที่ในสมัยก่อนนิยมเรียกกันว่าเคาะงอกันงูที่เรียกกันเช่นนี้ก็คงเนื่องมาจากตัวงอที่อ่านกันว่างองูและรูปอุณาโลมที่ขดคล้ายงูนั่นเองจึงถือกันว่ารูปสักนั้นสักไว้กันงูแต่บางท่านว่าลายสักนั้นอ่านว่าคงตรงๆคำว่าคงตรงกับคำว่าอยู่คงกระพันซึ่งในภาษามลายูมีคำว่ากบัดแปลว่าอยู่คงคำกบัดนี้เพี้ยนมาเป็นกระพันได้ง่ายๆค่ะนอกจากนี้ค่ะในการจุนเจิมอะไรต่างๆตรงปลายยอดก็จะต้องมีอุณาโลมตลอดจนหางเลขทางอักขระในยันก็ทำเป็นหางอุณาโลมขึ้นไปนะคะอย่างจะเป็นยันเสาห้าหรืออะไรเนี่ยนะคะก็แสดงว่าอุณาโลมเนี่ยมีเสาห้าเก้ายอดพวกเนี้ยนะคะก็จะมีอุณาโลมลากขึ้นไปก็แสดงว่าอุณาโลมนั้นมีความสำคัญอยู่มากนะคะเครื่องหมายที่หน้าหมวกทหารและก็ตำรวจสมัยก่อนนะคะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยก็จะทำเป็นรูปอุณาโลมอยู่ในกรอบบัวเรียกว่าปทุมอุณาโลมซึ่งเข้าใจกันว่าจะเชิญมาจากพระราชลัญจกรของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมาใช้นะคะพระราชลัญจกรของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยมีอยู่สององค์ด้วยกันค่ะองค์หนึ่งเนี่ยเป็นรูปอุณาโลมตั้งอยู่ในบุษบกพิมานอีกองค์หนึ่งเป็นรูปอุณาโลมตั้งอยู่ในบุษบกประดิษฐานไว้เหนือหลังเอราวัณเหตุที่เกิดอุณาโลมดังกล่าวนะคะอายันโคตค่ะนักโหราศาสตร์และโบราณคดีสันนิษฐานว่าน่าจะแปลรูปมาจากอักษรขอมที่อ่านว่าอุโดยตั้งข้อสันนิษฐานว่าถ้าเขียนรูปใบเสมาตั้งไว้เนี่ยนะคะอย่างที่เห็นอยู่รอบพระอุโบสถแล้วก็เขียนตัวอุลงใน ใบเสมานั้นนะคะก็จะจับรูปใบเสมาเอาห้อยลงอย่างที่คนชอบห้อยเสมาทั่วๆไปก็จะเรียกว่าตัวอุนะคะในเสมานั้นก็ได้กลายเป็นอุณาโลมนะคะต่อมาค่ะเมื่อช่างจัดรูปร่างให้งดงามจัดหยักให้ได้จังหวะก็ดูสวยงามขึ้นนะคะตัวอุณาโลมก็จึงมีรูปร่างเหมือนกับอุณาโลมทางพระพุทธศาสนามากขึ้นนะคะมีเรื่องเกร็ดเกี่ยวกับตัวอุหรือว่าตัวอุณาโลมนะคะที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเขียนเล่าไว้ว่าเมื่อครั้งกองทัพไทยไปรบกับพม่าที่ลาดยาค่ะครั้งพระเจ้าประดุงกรีธาทัพใหญ่มาตีไทยเมื่อปีมะเส็งพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด นั้นนะคะบรรดาทหารไทยที่ไปในกองทัพต่างก็ขนเอาเครื่องรางของขลังต่างๆติดตัวไปด้วยและก็ต่างคุยอวดอิทธิฤทธิ์ของอาจารย์ในที่สุดค่ะก็เกิดถกเถียงกันว่าของใครจะแน่กว่ากันจวนเจียนจะเกิดลองของกันขึ้นซึ่งจะไม่เป็นผลดีถ้าเกิดพลาดพลั้งถึงเลือดตกยางออกก็จะทำให้ทหารในกองทัพเนี่ยเสียขวัญเกิดระส่ำระสายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเห็นว่าจะปล่อยไว้ไม่ได้นะคะจึงโปรดให้มีหมายประกาศไปทั้งกองทัพว่าใครก็ตามที่มีเครื่องรางของขลังติดตัวมาขอโยนทิ้งไปให้หมดจะแจกของดีวิเศษชนิดยอดเยี่ยมให้ใหม่เอาของดีๆที่ปลูกเสกใหม่ขลังดีกว่าของเก่าที่อาจจะเสื่อมไปแล้วความจริงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกไม่ได้ทรงเตรียมพระเครื่องอะไรไปแจกเลยแต่เมื่อประกาศไปว่าจะแจกก็ต้องแจกในที่สุดค่ะพระองค์กับสมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถก็ทรงช่วยกันเขียนอักษรอุณาโลมนะคะก็ไม่ทราบจะเป็นตัวอุหรือว่าอุณาโลมก็ไม่ทราบแน่นะคะลงบนผ้าเป็นจำนวนมากพอที่จะแจกทหารเมื่อได้ฤกษ์งามยามดีก็ทรงช่วยกันอธิษฐานจิตเมื่อเสร็จพิธีแล้วจึงได้นำออกแจกทหารซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่เล่าสืบกันมานะคะก็ไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ